เอกสารเรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
มาพบใครครับ
มาพบคุณกอย
เชิญครับ
มาพบคุณกอยใช่ไหมคะ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวไปตามให้ คุณกอยคะ มีคนมาขอพบค่ะ
เขามารอนานหรือยัง
ได้สักพักแล้วค่ะ
คุณกอยได้สั่งอะไรมาไหมครับ
ใช่ค่ะกอยสั่งเอง
นี่ครับ
ขอบใจนะ นี่ก็จะเที่ยงแล้ว นายทานข้าวมาหรือยัง
ยังครับ
โต๊ะข้างหลังมีขนมอยู่นะ ถ้ายังไม่ได้ทานอะไรก็ไปหยิบไปทานได้ แต่ว่าบรรยากาศด้านนอกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เข้ามาทานด้านในก็ได้นะ
ขอบคุณมากๆครับ
เชิญทางนี้เลยค่ะ
ขออนุญาตนั่งนะครับ
เชิญค่ะ
นี่ครับที่ผมจะมานำเสนอคุณกอย
ได้ค่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ
กอยครับ ผมถามอะไรได้ไหม
ถามมาค่ะ
ทำไมคุณกอยให้รปภบ้านนอกบ้านนอกมานั่งกินขนมในบริษัทเราครับ
ทำไมเหรอคะ แล้วไม่โอเคตรงไหน
เปล่าครับ ผมถามเฉยๆผมขอตัวกลับก่อนนะครับ ถ้ายังไงผมให้เลขาติดต่อกลับไปอีกทีครับ
ได้ค่ะ
ทำไมถึงกล้ามานั่งตรงนี้ มึงก็แค่รปภกระจอกกระจอกบ้านนอกบ้านนอกอะ
นี่คุณทำอะไรเนี่ย
แล้วผมทำอะไรผิดเหรอครับ มันก็ถูกต้องแล้วนี่ มันก็แค่รปภอะ ถ้ารปภอยู่ที่นี่ ผมก็ไม่อยากอยู่ที่นี่หรอกครับรปภสกปรกอะ
งั้นฉันก็ไม่อยากทำงานร่วมกับคนที่ดูถูกเพื่อนมนุษย์ด้วยกันหรอกค่ะ อย่างเช่นคุณ คุณเชิญออกไปได้แล้วค่ะ
เอ้า คุณกอยทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ
แล้วทำไมล่ะคะ ออกไปได้แล้วค่ะ เชิญค่ะ
ได้ แล้วคุณกอยจะเสียใจ
ทานเยอะๆนะคะ
ขอบคุณคุณกอยมากๆครับ
ครับ ผมนายนิติพันธ์ พรหมดวงดี รับบทเป็นคุณพจน์ครับ
ดิฉันนางสาวจุติราคำประชมนะคะ รับบทเป็นกอยค่ะ
ผมนายสุทธิโชค เพ็ญสัน รับบทเป็นรปภครับ
ดิฉันนางสาวพิมพ์มนพรหมเชี่ยวชาญ รับบทเป็นเลขาคุณกอยค่ะ
ฉันนางสาวพนิตา โสภเน รับบทเป็นเลขาคุณพจน์ค่ะ
ฉันนางสาวอรพรรษา อ่อนลาด รับบทเป็นตากล้องค่ะ
ขอบคุณที่รับชมพวกเราจนจบครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ